หลังจากนี้นะคะ เราก็กำลังจะมา เราจะไปเที่ยวตั้งย่านนิดนึงค่ะ ตั้งย่านมีตั้งหลังค่ะ มีตั้งหลายค่ะ อันนี้เป็นที่ไหนคะเนาะ ตั้งยานว่าเปิ้นแนะนำเข้ามาเมืองตั้งยานว่าในเขาก็มาตั้งยานน่ะนายเปิ้นแจกสั่งมุกค่ะ เซ็งเขาค่ะโยอยู่เจ้งตรงค่ะ โอ้เปิ้นแจกสั่งหัวเนาะเปิ้นจะเซ็งเยาค่ะ อันนี้เป็นสั่งอ๋อผักกาดแห้งอ๋อเปิ้นเกี่ย
หนึ่งไว้ค่ะ
อ๋อค่ะยินดีค่ะ อันนี้ เอาเลยเอาก็จอกก็จอกก็จอกเลยเนาะ เนี่ยหมักปักโอ้ยน่ากินมากเลยเอาอะไรบอ
อ๋อหมักปักก็กินวันค่ะอ้อ
อ๋อเฮาก็ใครกินนิดนึงเนาะ
<laughs> เอาก็เคยกิน
สองหวานเนาะอู้ เอาหวานจ้าทั้งหวานนึงเลยทั้งหวานนึงเลย
โน้ห้าไม่ห้าไม่พอผม
อ๋อไม่เขา
ไว้มันมีฝาแทงก่อนนี่เอาโลจะไหนเนี่ยเป็นแนะนำเขาว่ากว่าตั้งย่านเลยเนี่ยนะเขาขี่ก้าลงมาขี่
หวานหวาน
เฮอบินลงมากำเหลียวนายขี่แคบปีนลงมากำเหลียว
มา
กำเลยเขาติกา ปังข้ามมาเนอะ
อ๋อ
เอาปังข้าม
ไล่ข้ามปนมาเมื่อกี้
ไล่ข้าวกามาเมื่อกี้เขาขี่แคบตีนเนี่ย
ครับผม เอาค่ะยินดีค่ะ
เอาค่ะยินจมค่ะ
มาเนี่ย
ยินดี
อ๋อ อำพิษสีดำพิตีพิตาแนวมาตั้งย่านใน ตั้งย่านจอดเต้พี่น้องตั้งย่านก็โอยใจดีเต้ค่ะ
กับแผ่นหน้าแทง เล่มนี้เอาเหรอ
แล้วก็ไปบอกว่าพี่น้องฟังข้ามไปนี่ตรงนี้นะ เมื่อขี่แคบตีนมาแทง
ไปนี่ก็
<laughs> วุนเมื่อเนอะ <laughs> มุน
ไม่ใช่เมียวมัน
ไม่ต่อแถวต่อแถวหางยาว <laughs>
สวยหมด
ไม่เขาก็บอกแนะนำให้เรามา เราก็บอกว่าเหมือนไปตั้งยานเลยเนี่ยเราก็มาเลยนะคะ
ตั้งย่างเลยเนาะ
นี่ ไปเลยไปเลยเฮอวินแคปตีนได้เต็มไปอันไหน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ปังคำ ขี่แคปตีนเลย <laughs> นะ
อยากกินอ่ะ
อะไรมาปักอันนี้เป็นพักอย่างโคก็
ผักกาดโค
ผักกาดส้มแห้งโอ้ยหอมมากอยากเข้า
อุ้ยหอมดีว่ะ
สุดต้องใครอะไรเข้า
อ๋อขึ้นสวรรค์
โอ้ย
เกินไป
อันนี้จะเป็นบรรยากาศในช่วงตอนเย็น ขี่แคบตีนะต่อหางแรกขึ้นเลยพักตูเปีย
ขึ้นเอาขึ้นกับน้ำตั้ง
ฮัลโหลเขาก็นอนจะไหน โอ้
มาแล้วตี
ปั
มาแล้วตีปากเป็นปากมา
งค่ำอ่ะเขาดีกว่าปังค่ำแทงเยา ก็คือแบบให้แบบ คือเราเนี่ย อาจจะเพี้ยนไปเพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้เล่นโทรศัพท์มาหลายวันมากๆเพราะว่าที่นี่มันไม่ได้มีสัญญาณไงเราก็เลยทำให้มันมีสีสันสนุกสนานไปเลยนะคะเพราะ
ไปไหนไปไหน
เนี่ย
ไปไหน
ต่อไปจะมีแจกกันเหรอ
ไปฝั่งไหนอีก
ไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวลงทางนะ GPS
GPS นำทาง
เอาเก็บข้าวของ เดี๋ยวหล่นตามทาง
เอาเราสุดยอดมากเลย
ไป ขี่เครื่องบินทางอ้อมจะขี่แคปตินทาง ขี่เครื่องบินยักษ์ค่ะ ตั้งนี่มีปันมามีตั้งนี่ไง
ขับนาเพิ่งเที่ยวพวกพี่ก็
เป้าเบ้า โอ้ยดูรถปาเจโร่นู่นดิ ไปแล้วนู่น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 
ไปข้ามกับฝั่งไทยอ่ะ
ฝั่งนู้นคือฝั่งไทยนี่คือฝั่งเมียนมาแล้วข้ามสะพานข้ามแม่น้ำ <laughs> ไม่ใช่นะคะแค่ขี้โม้ไป โอ้โดน เฮ้ยแบบเวลาตอนเย็นแล้วมันแบบคลายเครียดดีมากเลย ได้ฟังธรรมแล้วไง อารมณ์ดีอารมณ์ดีให้ช้อนมาด้วย เฮ้ยอย่าบอกว่าเอาน้ำไปให้ ฮะ เขา
โอ้โหหลุน
นอ ไปเอาเข้าเนาะ ไป
น้ำ
ข้ามน้ำเราจะแอบข้ามน้ำไปฝั่งโน่นฝั่งไทยไป ไม่ลงที่นี่เพราะว่าเขามาอาบน้ำเนี่ยเหมือนกันนี่
ทีเนี้ย
ใช่
อ๋อ
ทีเนี้ย ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะพาทุกคนข้ามแม่น้ำแล้วค่ะ
ข้ามแม่น้ำไปฝั่งไทยแล้วค่ะ
แผนกส่งน้ำก็คือแบบเรื่อยๆนะคะนุ่น โอ้ได้เห็นทุกคนแบบโอ้ใช้ชีวิตแบบสุดมากเลย
มีแบตเตอรี่สีออมอันนั้นกัดสีเหลืองอ่ะ
ไม่เป็นไรเหลืออีก3 ชั่วโมง memory เตรียมมาประมาณ ก็เยอะอยู่แต่ว่าไม่พอ โอ้ที่นี่ลึกเหมือนกัน อะไรหรอ
ฮะ
เฮ้ยมันย้ำ ฮะ ย้ำก็ย้ำนี่นะ ไม่มือแล้วค่ะโอโล
ที่เขี้ยวเหรอที่เขี้ยวเป็นไง
ตื้อนะครับ แต่ขาต้องแข็งแรงนะคะอยู่นึงนะ โอ้ที่นี่ลึกมากเลยดูแบบ ไม่ตรงค่ะน้องตั้งไหนคะนี่ น้องแป้งเอาอ่ะนี่ โอ้ยอะไรคือโสดน้ำค่ะนี่
โอ้ยโอ้ย
โอ้ปั๊มน้ำนะคะผมช่วยเอาไป อยู่มังตุ๊กมังกาตั้งนี่เนาะอ๋อจำค่ะอยู่ที่ตรง ไม่แล้วไอ้เรา เออรอดแล้วจ้าเดี๋ยวเหลือทุกคน แล้วจะไม่รอแล้วนะ
โอ้ยกัด
ถึงฝั่งไทยแล้ว
memory เหลืออีก3 ชั่วโมงนะคะจะต้องถ่าย เต็มทุกอันเลยอะทำไง น้องวัวเธอมาทำอะไรที่นี่ ขบวนเธอล่ะ น้องวัวก็มากราบไหว้พระครูบานะคะเนี่ยโอ้ย
โอ้ยเย็นมากเลย
โอ้ยในช่วงยอนตอนเย็น อ๋อรอทำไมแบบมันเย็นขนาดเนี้ย
โอ้ย
หนาวเลยใช่ไหม
ใส่หวานเมื่อวะตักใส่หวาน
ได้แล้ว
ยินจมเนาะ
เจ้าก่อนเลยครับเดี๋ยวที่ในนี้มี12 วันเลยครับ
เข้ามาเหลือลงเจ็ดคำค่ะจากการในตะกอเขาก็ยอมมือตั้ง เมืองโคงไงเขาต้องไปชิมในเมืองไปก็มือค่ะมาเข้าตั้งถึงเนี่ย
อ๋อครับ ตั้งยันมาเนี่ยเขา
ตั้งยัน
ตั้งยันเนี่ยเขาเนี่ยนะ
จากการกูวันค่ะเดี๋ยวมือติดตามมา
ใจเขาใจเขา
เป็นบอกเขาบอกกับแต่เหลือพี่น้องอะไรมาไปไว้ก็เปิดเข่าขึ้น
แล้วป้านั่งขอค่ะได้ป้านั่งขอเดี๋ยวป้าไปเอา
มาไปจ้า
เดี๋ยว
ยินส้มเนาะยินส้มขอบใจมากค่ะกูก็ค่ะเนาะค่ะไปซุ่มเหมือนกันค่ะ
ครับ
เหมือนกันกูก็นะ
ครับ
ใช่ค่ะให้ของตรงไปนะคะ
โอ้มัน DIY มากเลยค่ะทุกคนดูดิแบบอันนี้มันเป็นคันนานะคะแบบว่าไม่ต้อง อะไรเลยโอ้ เป็นถั่วแบบนี้เลย
อ๋อ
ใส่ละลาย
ใส่ใกล้ๆเลยโอ้
ใส่ถั่วต้มด้วยค่ะ
อันนี้เป็นคือให้จืดกินค่ะนั่น
ได้เห็นไหนกินด้วยค่ะอ๋อเห็นไหนก็จ่อย ตั้งไว้ จ่อยตั้งตั้งยาผักต้มยาเนี่ยผักตั้งเวเนี่ยค่ะมันไหนยาอะไรเนี่ยน้ำยาโคมาเลยค่ะ
สาธุผมจำ เดี๋ยวได้ไปเอาเข้าอีกก่อนนะคะเขา แต่ FC กำลังรอเข้าเหมือนกันค่ะ
ยินส้มค่ะ
ค่ะ
ออกใจค่ะ
ค่ะ อะไรลำลำลอยลอยหรือได้แทงสิกำค่ะ
อะไรนำ
ครับ
อะไรเป็นเจ้าสาหน้าเปิ้ลซาโล
สาธุ
สาธุครับ
อ๋อตุ๊กสุภาพมุส อุ้ยซื้อผักซื้อผักไปดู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 
อ๋อซื้อผักหมู
มีเหลือ
อ๋อ
โดยเขาซื้อผักหมูเสื้อว่าร้านกูว่านั่นในร้านเขาด้วย
กังคือนั่น
อันนี้ก็คือก็ไปหัวเขาเอา
ต้านเยอะเหรอ
อุ้ย
ไกลๆก็สาว
ต้านเยอะมาก
ช่วยอุดหนุนช่วยอุดหนุน
ส่งมาค่ะ
เซ็งนั่นกันคืออภิ
ไหม
มาเล่าเลยโอ้ยคำมาเลย
ไม่เป็นไร ทำไม
เลยก่อนเส้นไหนถ้าขึ้นสื่อเขาไอ้ขึ้นเอาเกตทักซ้อมเหอ๋อใส่ข้าว
เมื่อภาษาอะไรของนางเป็นออกมาหมดเลย
ในเป็นเนี่ย
นี่ล่ะที่
อ๋อ
หมอน
มือล่ะ
ในหมอกหมอนค่ะว่านี่
ที่มือนี่มือ
ในหมักเหลิมกา
นี่มือ
ถามใต้เขาค่ะนี่
มือล่ะ เออ
นี่กูเมียวค่ะนี่
โอเคโอเคเดี๋ยวให้เลยนะคะเอานี่มือหนึ่ง
เลย ได้
เดี๋ยวซื้อ
เลยที่นอนพี่น้องก็ค่ะเขา
เอาไป
อ๋อ
เอาเขากัน
โอเคอันนี้จ่ายเอาค่ะนะ
อ๋อครับ
โอ้
อ๋อจ่ายเอาค่ะจ่ายเอาค่ะ
โอ้ใจกลางเนี่ยค่ะ
จ่ายเอาจ่ายเอาค่ะจ่ายเอาค่ะที่มือที่มือนี่มือน่ะ เออ
เออ
โอเค
ดูภาษาเขาเลย
อันนี้ก็ขอร่วมบุญด้วยพร้อมกับพี่น้องตั้งย่านเนี่ยค่ะเนาะอ๋อสาธุสาธุค่ะ
ขึ้นที่เตียงสาวขาเขาเนี่ยเนาะเขายินตัวมาเขาลอง
ฮะ
ก็อันนี้ก็คือแบบเห็นถึงน้ำใจเขากว่าจะหามันได้จากบนเขาเนาะทำให้คนที่ในมาเยือนถึงเนี่ยได้มีแบบอาหาร อะไรนะคะ ได้กินเนาะ
มีสาวสาวมาเลย
อันนี้ได้แล้วได้แล้ว บอกดิบอกฮะ
สาว
สาวน้อยสาวน้อยสาวน้อยแต่ก่อนพร้อมอยู่ อะไรนี่
จะใจฟ้องไง
ค่ะค่ะ ไปกันแล้วโอ้โลมีเงินนำเนาะ
เคียวสิครับมาทำอะไร
<laughs> เคียวก็เข้ามาอันตราย
เราธรรมดาที่ไหนโอ้ขนาดนางเป็นแค่เป็นเหล็กเนี่ยค่ะเป็นทองเลยนะเนี่ยโอ้เป็นไงเห็นไหมเราแค่เหล็กเขาคือทองเลยนะ ใส่ต้องใส่ต้อง
โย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 
เยอะไปหนึ่งเยอะไปหนึ่งอยู่
<laughs>
ได้สายห้างเขา
ฮัลโหลสายห้างเขาเนี่ยใหญ่ใหญ่
อันนี้เป็นเล็กเลยเป็นเล็กเลย อันนี้เป็นคำแหละ
นี่ฮะนี่ แค่จะไหนเลย อ๋อดูเขามองเรา
<laughs> เออเขาไม่เคยเห็นไง
ดูเขา จังเหมือนกัน
อันนี้ใส่เล็กเลยแหละ
อ๋อมาเหมือนกัน
เออก็
มาเหมือนกัน มาเหมือนกัน
เจ้าแต่นั่นนั่นแหละเหมือนกันเจ้านั่นแหละยังตัวเขาแหละ
เหมือนเนาะ
เออเยอะนะเยอะแท้เยอะนะ
เอียงหลักไหน
เขียวข้ามมึงเหรอน่ะ
แม่อะไรเหรอ
ตักพลังนี้มานี่ที่ต่อ
ฮะ
อืม
เขียวเหมือนกันว่ะเขียวมาเหมือน
เออเกี่ยวมาเมินมีไหน
ที่สุนัย ตานา
จับหน่อยจับหน่อยเออนั่นแหละ
โอ้นั่นแหละ
เดี๋ยวไปเก็บแค่ก่อน
เดี๋ยวเที่ยว
เนี่ย
เอากันไหนมีกันไหนมีกันไหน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 
เลย
กันไหน
อ๋อ
เกี่ยวด้วยเกี่ยว คนไทยปอกเกี่ยวความ
เออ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 
การประลองได้ครั้งนี้ในวัดซื้อ ชี
ชี้
ชี ชี ไม่ใช่ ชี
เสียงไรปุ่มใหม่อะไรดังมันมาข่าวทางอะไรมา
เออ
เพราะว่ากับยาซี่เนี่ยเป็นสาวหางดีเนาะโอ้มาตรงนี้
กับยาซี่ เขาสั่นเป็นสาวกับยาอยู่
โอ้โห
ก็น่าติดว่าติดอะไรนะ
เขาไปเข้านะ
ทางนี้ไม่ได้
ไปเอาอะลุก เนาะยังไงนะ
พี่บอลได้กันนะตลอด
เนี่ยมันคนนั่นแหละ
เบียร์
ไปนั่นน่ะ ลูกเขาเนี่ย
พี่ปอหาลงทุนมาเลย มาเลย
อาบน้ำมันเรียบร้อยไหนเสียนะ
อ ร่อยมากเลยอ่ะ
ยาพองก็เลยก็
ทุนเน่าทุนเน่า เมื่อจำได้ก่ออ่ะ
เขาก็เอาหมดเนี่ย
เอาเลย
ไปมันว่าของป้อว่ะ
เอาทุนเน่าทุนเน่า
เอาทุนมา
ก็เขาเอาในมัน
หวานหรือเปล่า
ป้อว่ะ
เราได้ฟังธรรมที่นี่
เขาตั้งมาหิมกันแต่เมื่อจักจักจิ๊กจิ๊กนะ
ไอ้ลุงหนาวมันนำได้นำมาเนาะ ก็เขาก็ตื้อหิมกันอยู่นำกันนะคะ
ไปมาแบ่งรถไฟไหน
จังมาแบ่งที่ไหนนะอีลุงเนี่ยค่ะ
ไฟอ่ะ
ตั้งไหนก็
เอาย้อนอ่ะ
ไอ้ลุงอ่านขุดขนมมันเจ้าเนี่ย
มาทางนี้นะ
ตั้งไหนก็มาปั่นเนาะ
คำพ่อปั่น
ตอนด่วนเขานอนรถไฟแล้วน่ะมีกันมาเอา
ได้กินทางไหน
กินทางไหนกินทางละ
ไอ้เมียแก
นี่เป็นทางละ
ป้า
เป็นทางเป็นเมียดมั้งล่ะ
อารมณ์เขาเนี่ยกับไปเอาแน่
ไอ้ลุงนำนักกินข้าวกับข้าวแม่กันแล้ว
เขาแบบตันว่าช่วงดาวตันว่า
ที่กินอยู่นี่กัน
ไหนเอาทงเพียวแน่
เออลุงสมไม่ได้ตักกันเลยนี่ เอาไม่ได้ออกมากันทั้งสิ่งเนาะ
ได้ถึงหรอ
ได้อันนี้เป็นถั่วเน่าถั่วลิ้น ปลาซองถั่วลิ้น
ย้อนอย่างเดี๋ยวมาไกลไหนติงแต่เร็วนะไหลลงไหลลงเตี้ยเลี้ยงเอามั้ง
ไหลเออ
อยู่นึงเอาไหลลงเลือดพูดในรถ
ทำไมมันเป็นสไลเดอร์สไลเดอร์
อะไรเจ้าว่าไก่นะ
เดี๋ยวก็ว่ามันจะไม่พอตอนถึงแรงไหมอ่ะ
ค่ำคืนที่ฟ้อนรำรับพระครูบาท่านนะคะ พระครูบาท่านยังอยู่ข้างบนค่ะ โอ้โหไอ้น้องเขากันแล้วมัวนะ เราเข้าไม่ได้แน่เลย นี่ ค่ำคืนที่ 7:30 แล้วนะคะ ตั้งแต่ใส่ถุงเอาไว้อะไร ตั้งกายโย ข้างหน้า กา
สาธุแล้ว นี่หลายกู ไรเย้าไรเย้าสา พุทโธมังคลาสัพโพ
โอ้ยน้ำเหมือนกันนะ โอ้ เซอร์เป็นอะ เข้าได้ไหมคะเนี่ย ขออนุญาต
13 คู่อ่ะ 13 คู่นะมันไล่ตั้งปัวตั้งเมษาตมาครูบาอาจารย์เจ้าบ้านเจ้าเมือง นับป้องกันได้หมดละ มันได้ก็ซ้ำ 3 ปี 3 เดือน 3 วันค่ะ สาธุ ယဝ်ႉ ตื่นเต้นนะเนาะ เพราะแต่เป็นเรียนจากไตเนาะ เอาไว้พระราช ถึงเมื่อเดือนเฮือน่ะ ให้เจ้าเวทติปิ้งขึ้น ผู้กันมาหาสู่แทงน่ะ ว่าเดี๋ยวผู้เข้ามาแทง ไปไหว้พระเขียวน่ะ นั่ง
มีต้นไม้ไหม
อ่อนกันนั่งไหว้พระครับ เลยจะให้ไปที่ขึ้นมา อันเงาอันเจแก่น เงาอันกันหักกลางพลามีมันแก่นคนสวยเจอสาธุนะ เอา ให้เมื่อตั้ง วันกันเหตุการณ์ตั้งดี ปะ โลลำโลเวียงเสียงเล่นครับนิพพานแต่หนอ เอาเป็นเกสังสัตคนวินยาสัตวะในโลกกับ มันบ่ได้กัดกินเอง ก้นเสเพอภยาทุกขะอมังคลาเพกาลัก ลงเมืองเฮิมหวันเย็นหายแก่หนอ เอาในว่าหน้าอ่องว่าอ่องอ่องว่าอ่องอาลาอ่องกาลาอ่องสังขาอ่องกาลาอ่องศีลาอ่องภาวนาอ่องศีลาสมาธิปัญญาอ่องอ่องเตอ่องว่า อ่อง สัพพะเตอ่องแห่งกาลาอ่องซ้ำจากาหึงอ่องถึงลูกหลานไหลโจ อ่องอำเย้าอ่องอำโจ อ่องอำไม้อ่องอลาวกะผีรู้ผีพายก็ได้น้อมเจ้า อ่องผู้ สามถึงมังคลาถึงเมืองก็เมื่อในเอาเป็นปังบัวก็ถึงเอามาจุกอากาศ สมถนาจันยาออกทับลงเมืองแห่งสามนี้จุกเมืองเต็มทน3 วันเต็มทนนา3 ปี 3 เดือนเต็ม3 วัน ตั้งมาได้เขาได้ มันตาเมืองมาได้เป็นวันดีวันชอดวันแม่นคนก่อผู้ผู้ก่อขึ้น
โอ้ยไปย่ำหนองไว้ละ ทุกคนคะตอนนี้น้ำป่าไหลมาแล้วหลังจากที่ฝนตกนะคะ นี่เราต้องย้ายคือแบบมาไวมากเพียงในแค่5 นาทีไม่เกินมากเนาะ ไวมากเลยตอนนี้เราต้องย้ายเข้าย้ายของ เก็บผ้าเต้น นี่สัมภาระอะไรของเราต้องย้ายขึ้นไปบนถนนแล้วจ้าต้องนอนบนถนนแล้วโอ้ชีวิตนี้สุดปัง โอ้
ตัวมามันก็จะยุ่งนี่นะ
เอากระไผ่พูดที่หนึ่งล่ะ
มั่งเลยว่ะพวก
ได้ไหมคะเนี่ย <laughs> โอ้ยนั่งอย่างตกหมด ใส่นั้นแหละ
มันยกหนึ่งมั้ง เนี่ย หมอนั่นมาเสริมตัง
ไม่กลัวน้ำจะขึ้นไง ยายมันต้องไปกันอะไรหรอ ไปไหนเนี่ยนะไปไหนเนี่ยนะวะ
ก็ติดคำเลยอ่ะเปีย อย่าไปคำตัวเลยนะ
น้ำดึกนะมันนั่งตั้งไปนี่แหละ ที่เมืองเหนือ
ไว้น่ะถ้า
น้ำท่วมหัวเราแล้วทีนี้เป็นไงคุณนายเอาไฟหน่อย น้ำจะท่วมหัวแล้ว
น้ำท่วมอันนี้อ่ะซุ่มเนี่ยเจ้าก็กัดไรของมูนี่
เขาจะมีลูกค้าไปถ่วงเลยครับ
โอ้น้ำขึ้นสูงมากเลยนะ
หลูกคอกติ๊กๆกัน
เออมันมึนที่ในมึนนะ
ที่นอนเรา เอาแล้วเอาใหญ่แล้วทีนี้
ออกมาเยอะ
ไม่เห็นอะไรเลยทำไมมันมืดจัง